คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด
เออ มันเป็นแบบอย่างที่ฉันบอกว่าพี่สา
อืม
พี่ษาวรรณษารู้ดีที่สุด
อืม
เพราะว่ามันจะมีสองผัวเมียคนสนิท
อืม อืม
สองพ้องผัวเมียคนสนิทอะมาหักหลังแล้วโกงพี่สาและพี่อาร์ต
อ่า
เออ แฟนเขา
พี่อาร์ตเนี่ยคือแฟนของคุณสานะ
อืม เออใช่ใช่
นี่ นะครับ คือเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ คุณสาแล้วก็แฟนหนุ่มก็คือพี่อาร์ตเนี่ยเขาเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีสองสามีภรรยาคนสนิทที่สอนอสายไหมนะครับฐานยักยอกทรัพย์นะฮะ
อืม อืม
รวมความเสียหายเนี่ยเกินครึ่งล้านนะ
เออ ก็คือวันที่หกอ่ะ
อืม
ไปไปไปแจ้งความก่อนใช่ปะแล้ววันที่สิบสองก็ไปให้ปากคำ
อืม
เออ วันที่สิบสองไปให้ปากคำแล้วก็ไปขอให้ปากคำเพิ่มขึ้นเรื่องเรื่องนี้รถเบนซ์
อ่า
เออ นั่นแหละ เอางี้ คือพี่สาเนี่ยเขารู้จักมักจีกับสองผัวเมียเนี่ย
อืม
เออ มา มา มาสักพักหนึ่งเพราะว่าทำธุรกิจร่วมกัน
อืม อืม
พอทำธุรกิจร่วมกันปุ๊บ ไปไปมามาธุรกิจมีปัญหา
อืม
พอธุรกิจมีปัญหาปุ๊บ พี่สาก็เลยแบบเห็นใจ เหมือนประมาณแบบเออ
อืม
งั้นเธอก็ไปชดใช้กับคนอื่นไปก่อน เดี๋ยวฉันไม่เป็นไร เธอยังไม่ต้องให้เงินฉันก็ได้ ค่าที่เป็นเป็นซีอีโอหุ้นส่วนหรืออะไร เธอยังไม่ต้องให้ฉันก็ได้
อืม
อะไรประมาณเนี้ย พี่สาก็เห็นใจปุ๊บ
อ่า อืม
คราวเนี้ยไปไปมามาพี่สาช่วยมาตลอดช่วย ช่วยไปแล้วก็อีกสักพักหนึ่งนางก็มาอ้างอีก ทางฝั่งนู้นก็มาอ้างอีก
แม่ป่วย
เออ แม่ป่วย
อ่า
เงินหมดรถจะโดนยึด
แล้วก็มายืมเงิน
ใช่ มายืมเงินซึ่งพี่อาร์ตก็ให้ยืมไป
นะครับ อ่า ให้ยืมไปรักษาแม่นะครับเงินเนี่ยสี่หมื่นบ้างห้าหมื่นบ้าง
อืม ใช่ พี่อาร์ตเหมือนประมาณแบบว่าเงินอ่ะ ตอนนั้นอ่ะเหมือนให้ยืมได้ เพราะว่าการ
อืม
save ชีวิตคนอ่ะ มันเป็นสิ่งที่พี่อาร์ตอยากจะทำเขาก็กลัวแบบว่าเพื่อนสนิทคนเนี้ย
อืม
คนสนิทคนเนี้ยเออ
เดี๋ยวคุณแม่เป็นอะไร
จะเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ว่าให้ยืมไปเขาบอกว่าไม่เคยได้คืนนะฮะ
ไม่เคยได้คืนจนตอนเนี้ยแม่คู่กรณีตายไปละ
อ่าแม่คู่กรณีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
อืม อืมเออ ก็ยังไม่ได้คืน
อืม
อืมนั่นแหละ
นะครับและเรื่องรถที่คุณเปียบอกก็คือว่าคุณสาเนี่ยเขาให้รถเบนซ์เนี่ยผู้หญิงคนสนิทเนี่ยไปใช้ แต่ไม่สามารถนำรถไปจัดไฟแนนซ์ได้เพราะว่ามีการติดเครดิตบูโร
เออ นั่นแหละพี่สาวก็เลยงงว่าแบบทำไมอยู่ๆรถฉันไปติดเครดิตบูโรวะ
อืม
เออ นั่นแหละก็คือทั้งคู่อะตกลงทำสัญญากันโดยจ่ายเงิน พี่สาจ่ายเงินดาวให้ประมาณแสนสอง
แสนสอง
เออ แล้วก็ไปผ่อนต่อจากไฟแนนซ์กันเองนะ ไปผ่อนกันเดือนละหกพันกว่าบาท
อ่า
สามสิบหกงวดไปผ่อนหน่อย นั่นแหละ
อ่า
แล้วคราวนี้ส่วนเงินดาวอ่ะ
ค่อยเอามาให้
พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเอามาให้ เออเออ
ไอ้
มันแค่แสนสองเอง
ไอ้แสนสองเนี่ย
เออ อะไรประมาณนั้น
อ่า จนมาถึงตอนนี้ผ่านไปร่วมปีนะครับ ยังไม่ได้เงินดาวไอ้แสนสองเนี่ยมาเลย
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าอ้างว่านะ
เออ
คู่กรณีอ้างว่ามีเงินผ่อนรถแต่ไม่มีเงินดาวให้
อืม อืม
ซึ่งถ้าไม่มีให้เนี่ยก็เขาบอกว่าเอารถมาคืนสิอืม
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แล้วคราวเนี้ยพี่พี่สา พี่สาพี่อาร์ก็เลยบอกว่า เออ เนี่ย เอารถมาคืนหน่อยได้ไหม ก็ยังไม่ได้เอามาคืน
อืม
เขาก็เลยบอกเหตุผลว่าสิ่งที่พี่สาพี่อาร์ต้องการรถคืน
อืม
เพราะมันมีแบบ มีการชักชวนกันไปทำน้ำพริกอะน้ำพริกคุณสานี่แหละ
อืม
บายคุณสานี่แหละ
อืมอืมอืม
มาปีกว่า
อืม
แล้วคู่กรณีนะ ก็มีแบบเขาเรียกอะมีหน้าที่จัดการบริหารธุรกิจ ตั้งแต่เริ่มสั่งผลิตนำออกตามงานอีเวนต์ขายทางสื่อโซเชียล เขาก็ไปลงทุนด้วยกัน
อืม
พอลงทุนปุ๊บ
อ่า
ค่าแรงกำไรนะ เราตกลงกันจับ
อืม
ห้าสิบห้าสิบนะ โอเคไหมเออ
อืม อ่า
นั่นแหละ จนประมาณแบบเดือนเดือนเดือนกันยาที่ผ่านมา
อืม
พี่สาพี่อาร์ก็คือ ไหนวะไหนไหนเงินส่วนแบ่งวะกูไม่ได้สักแหงมนึง
เออ คือคือคุณสาเนี่ยลงทุนทั้งหมดแต่ว่าคู่กรณีเนี่ยเหมือนลงแรงช่วย
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้องลงทุนไปสองแสนได้กลับมาหมื่นกว่าหมื่น
ใช่ไหม หืม
ไม่ใช่หมื่นกว่านะหมื่นสองร้อย
หมื่นสองร้อย
อืม
ลงทุนไปสองแสน
อืม
ได้กลับมาหมื่นสองร้อยบาท
อืมอืมนั่นแหละเห็นปะก็เสีย้ไปว่าเสียทั้งค่าเดี๋ยวพี่สาเขาก็จะบอกอีกแล้วเออฉันก็เสียทั้งค่าโง่ไอ้เปียเอ้ยฉันก็เสียค่าโง่ของฉันที่ฉันไปใจอ่อนสงสารคนคนแบบว่าเนรคุณอะ
โอ อืม อืมอืมอืม อืม
เออแล้วก็ไม่พอฉันก็ไปรถรถเบนซ์ฉันอีกฉันก็ไปเสียของมันให้มันอีกอะไรประมาณเนี้ยก็คือร่วมล้านไอ้ร่วมร่วมครึ่งล้านอะ
อืม อืม เออเยอะเยอะเยอะ
นั่นแหละนั่นแหละเมื่อวานนางมาออกไอ้นี่ไง
คนดังนั่งเคลียร์
เออ
คนดังนั่งเคลียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทางช่องแปดของเราเนี่ยแหละนะฮะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะแต่
อืม อืม เออมันมันจะมีท่อนหนึ่ง
อืมอืม
ที่เหมือนประมาณแบบว่าอีพวกคนผิดแล้วไม่รู้จักผิดกูจะหยิกมันที่
อืมอืม
เข้าใจไหม พี่สาก็เลยบอกพี่สาบอกว่าเนี่ยอุตส่าห์ช่วยขนาดเนี้ยแต่เอาพี่สาไปพูดในทางที่ไม่ดี
อ้าว
เออไปฟังไหม
เอาไปฟัง
เออไป
ไปฟังพี่สานะครับว่าเขาพูดยังไงในรายการคนดังนั่งเคลียร์ครับ
อืม ไป
ไหนอาร์ตพูดสิสีภริยาเธอโดนอะไรไปบ้างคะคำคอรหา
มันก็เหมือนกับเราช่วยเขาไม่จริง
อ่า
ประมาณนั้น แล้วก็เหมือนกับสิ่งที่เราทำอ่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เราสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดคือเราสองคนโกหก
ค่ะ ค่ะ
โกหกทุกคน
เขาบอกว่าพวกเรากลั่นแกล้งเขาค่ะ
เราเขาบอกเรากลั่นแกล้งเขา
อืม
เราเออ
เรามาออกอย่างเงี้ย
ค่ะ มาออกรายการแบบนี้ก็คือมาประจานเขา
คือ คือการอ่าการแกล้งเขาทำให้เขาแบบเหมือนไม่มีที่ยืนอะ
ค่ะ
ทำอะไรก็ลำบากเขาไปบอกทุกคนว่า เขาไม่รู้ว่าคุณสาโกรธเขาเรื่องอะไรเขาผิดอะไร
อาจารย์ยังอึ้งเลยเห็นไหมอาจารย์ยังอึ้งเลยอะ
ก็เดียนก็
ผมผิดอะไรเหรอครับ เขามาโกรธผมได้ยังไงคุณสาเขาโกรธผมได้ยังไงครับผมผิดอะไร
ผมผิดอะไร
เนี่ยแล้วเขาปลดผมออกจาก
การขายน้ำพริก
การขายน้ำพริกแล้ว ผมผิดอะไรครับ
ก็ต้องถามสิคะแล้วตั้งแต่คุณขายมาเนี่ยคุณชี้แจงยังไงคะกำไรขาดทุนเกิดอะไรขึ้นถึงได้หมื่นกว่าบาทถามเขาไหมคะ
เขาไม่เขาหนูถามหมดค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนแรงค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
คนนี้เป็นคนให้หนูซอฟตลอดเวลาหนูบอกว่าซอฟไม่ได้มันเป็นเรื่องเงินซอฟไม่ได้แล้วเงินเนี้ยมันเป็นเงินเรามันไม่ใช่เงินคนอื่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมผิดอะไรครับ
เนี่ยอีพวกอีพวกจำพวกเนี้ยที่ไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไรก็คือแบบ
อืม อืม
สมองอะช่วยคิดนิดนึงแต่บางคนเขาจะชอบคิดว่าอะไรรู้ปะ
อืม
ชีวิตฉันการสมมุติแบบฉันให้แกบ่อยๆอะมันเป็นมันเป็นมันเป็นแบบว่าความความตอนแรกมันเป็นความมีน้ำใจของฉันแต่วันหนึ่งฉันไม่ให้แกมันก็จะเป็นความผิดของฉัน
อืม อืม อ่า
เข้าใจปะ
ประมาณว่าเอ้ยตอนนั้นเธอยังช่วยฉันได้ทำไมตอนนี้เธอไม่ช่วยฉันแล้ว
ใช่ ใช่มันกลายแล้วเออแล้วไปไปมาเธอจะมาปลดฉันต่ออีกเธอจะมาทวงเงินอะไรนักหนานะตอนนั้นเหมือนแบบอ่ะถ้าพี่สาถ้าพูดตามตรงพี่สาก็ให้ด้วยความสิเนหาจริงๆเพราะฉันเอ็นดูแกฉันสนิทแกไงฉันเอ็นดูฉันสงสารแล้วไปไปมาแกมาทำแบบนี้ไง
ไม่มีน้ำใจเลย อืม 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 อ่า
เออนั่นแหละ
นี่แหละ
ไม่รู้ความผิดของตัวเองในอยู่ไม่เจริญนะคนแบบเนี้ย
ครับ
อืมนั่นแหละ
อันนี้คือเอ้ยนี่มีอะไรในใจปะเนี่ยคุณไปเจออะไรมาปะเนี่ย
ไม่ไม่มีไม่ไม่ไม่เวลาเนี้ย
ไม่นะ
แค้นแค้นตั้งแต่ข่าวแม่จูนเมื่อกี้แล้วมันขึ้นอยู่มาข่าวแม่สาพอดี
อ่า คุณห เอาตัวเองไปฝังในข่าวเยอะนะคุณนะระวังนะ
เออใครเขาจะชอบบอกว่าเราสองคนเป็นคนไม่อะไรนะเป็นคนไม่เป็นกลางไม่เป็นธรรม
เออ
มึงนี่เป็นสัตว์นี่ก็ชีวิตคนปกติธรรมดา
อืม
เออเรามีสิทธิ์ที่แบบว่าเราเราก็เข้าข้างความถูกต้องบ้างอะไรบ้าง
ถูกต้อง อืม
เออ
โอเค
เรามนุษย์ปุถุชนนะ
ปุถุชน
เออ
นะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราตัดมาให้ดูแต่ใครอยากดูเต็มๆนะฮะอยากรู้ว่าคุณสากับคุณอาร์ตเนี่ยเขาจะยังไงต่อไปกับคู่กรณีเนี่ยนะฮะ
อืม เออ อืม ต้อง
ก็ไปชมกันได้เต็มๆนะครับรายการคนดังนั่งเคลียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยทาง YouTube ช่องแปดนะครับตอนนี้มีลงแล้วไปดูได้เลย
อืม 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 เออนะ
นะครับ